สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่โครงการที่ดินจัดสรรจะพาทุกท่านชม เงื่อนไขพิเศษ พิเศษสุดๆนะ เงื่อนไขพิเศษนั่นก็คือผ่อนได้นั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีอีกแล้วนะคะ หรือถ้าจะเข้าใจง่ายๆของคนแถวนี้ก็คือคลองแปดหนองเสือหรือว่าคลองแปดบึงบอนนั่นเอง ใครที่อยากจะมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะ วิ่งเลียบคลองฝั่งตะวันออกคลองแปดมาเรื่อยๆนะคะ สังเกตป้ายบึงบอน สี่สิบเก้า ก็จะเจอที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะมีขายอยู่ สอง แบบด้วยกันแบบที่หนึ่งก็คือ แปลงที่ติดถนนแบบนี้เห็นไหมนี่เลย อ่ะแปลงนี้ติดถนนแบบนี้มีรถวิ่งเข้าออกตลอดเลยรถเยอะมากด้วยนะคะ ติดถนนตรงนี้แล้วก็ติดคลองฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งตรงนี้มีเนื้อที่สองไร่ราคาเหมายกแปลงนะวันนี้นะคะโอรีวิววันที่ ยี่สิบสอง เดือน สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางเจ้าของบอกว่าขายไปเลยค่ะคุณโอสี่ล้านสี่หรือว่าไร่ละสองล้านสองให้เป็นเลข สอง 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 อ่ะสี่ไร่นะคะหน้ากว้างติดถนนตรงนี้ สามสิบสอง เมตรนะคะ ลึกเข้าไป หนึ่งร้อย เมตร ลักษณะที่ดินจะเป็นทุ่งนาแบบนี้นั่นเองเห็นไหม นี่คือแบบที่หนึ่งนะ ส่วนแบบที่สองคือผ่อนจ้า ผ่อนผ่อน ไม่มีดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวเลยนะคะ ผ่อนได้นานถึง สี่สิบ งวดนั่นเองนะคะ เนื้อที่แต่ละแปลงก็อยู่ที่ สองร้อย ตารางวานะคะ ต่อแปลงนี่อยู่ด้านในนะคะนี่มาดูนี่ ถัดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ เนื้อที่ สองร้อย ตารางวาตอนนี้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ เหลือเพียง เจ็ด แปลงแล้ว เจ็ด แปลงนะคะ ใครช้าก็คือถือว่าพลาดเลยนะคะ เจ็ด แปลงหน้ากว้างนะคะ จะเป็นถนนสาธารณะตรงนี้เข้าไป หน้ากว้างแต่ละแปลงก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตร ลึกเข้าไป สามสิบสอง เมตร ก็จะอยู่ในเนื้อที่ประมาณนะ สองร้อย ตารางวา ราคา เก้าแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคา เก้าแสน บาทเนี่ย ดาวเพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้น ท่านก็เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็คืออยู่ที่คลองแปดหนองเสืออะลองไปชมดีกว่าว่า สภาพจริงของที่ดินแปลงนี้เป็นแบบไหนไปกัน อ่าตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงที่เราจะขายเรียบร้อยแล้วมีอยู่สองเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขที่หนึ่งนะคะก็คือเงินสดมีอยู่สองไร่หนึ่งแปลงนะคะเหมายกแปลงเลยเงื่อนไขที่สองก็คือผ่อนได้จ้าผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยตรงนี้นะคะพิเศษสุดๆเลยรีบมาเลยนะคะคลองแปดหนองเสือนะคะหรือว่าคลองแปดบึงบอนนั่นเองเราอยู่ที่ซอยบึงบอนสี่สิบเก้านะคือซอยใกล้เคียงกันไม่ใช่ว่าอยู่ตรงซอยเลยนะ ที่ดินแปลงที่หนึ่งที่โอบอกก็คือ เอ หนึ่ง นั่นเองเนื้อที่สองไร่ราคาไร่ละ สองล้านสองแสนบาทนะคะเหมายกแปลงก็คือสี่ล้านสี่แสนบาทรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนี่ รถเยอะมากนะคะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะที่ดินแปลงที่โอจะพาทุกท่านชมคืออยู่ตรงนี้นี่ มีเสาเขตชัดเจนแล้วนะคะทั้งหมดก็คือตรงนี้ มีอยู่หลายสิบแปลงมากนะคะเราพูดถึงแค่ที่เราขายแล้วกันถนนกว้างนะคะเจ็ดเมตร นี่ นี่คือถนนตอนนี้ยังไม่ได้สร้างถนนนะแต่เร็วๆนี้ก็จะสร้างถนนถมดินตรงนี้เข้าไปนะคะเพื่อเข้าออกสะดวกสบายถึงในซอยนี้นะใครที่มาจองตอนนี้นะคะที่ดินเงินผ่อนราคาเพียงแค่ เก้าแสนบาทรวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะดาวเพียง หนึ่งแสนบาทท่านก็สามารถที่จะเข้ามาจับจองที่ดินนะคะทำประโยชน์ได้เลยส่วนลักษณะของที่ดินก็คือเป็นทุ่งนานั่นเองนี่ทุ่งนาแต่ว่าณวันเวลานี้นะคะก็เกี่ยวข้าวไปหมดแล้วใครที่จะเข้ามาจับจองหรือว่ามาทำประโยชน์นะคะหรือจะซื้อก็สามารถเข้ามาดูได้เลยที่ดินติดริมถนนเลยสะดวกสบายในการเดินทางมากๆนะคะที่ดินทั้งหมดนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่ เจ็ดจุดแปด กิโลเมตรหรือว่านับจากสี่แยกหนองเสือนะตรงเข้าไปทางนู้นอีกนะคะ ห่างกันมาประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆใกล้ตลาดเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะนี่ บรรยากาศภาพที่ดินนะคะถ้าเรามองจากมุมภาพพื้นราบนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมภาพมุมสูงกันดีกว่าไปกันจ้า ลองไปชมภาพมุมสูงกันค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินทั้งหมดนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆเงื่อนไขพิเศษพิเศษแบบแปลงนี้อีกลาไปก่อนค่ะ